โอเคครับ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาซื้อของในแอป Thisshop กันนะครับ <laughs> เฮียแบตจะหมดแล้ว อืม อันนี้ก็พี่สมัครเรียบร้อยแล้วนะ คือวงเงินก็อนุมัติแล้ว ถ้าเราสมัครแรกๆก็น่าจะได้ประมาณ หมื่นห้าพัน ถ้าเรายังไม่ได้กรอกข้อมูลเพิ่มนะครับ นี่พี่ได้ หมื่นห้าพัน มา ก็จะมีผ่อนกับทุกอย่างนะครับ มี iPhone มีโทรทัศน์ มีทุกอย่างอ่ะ ของแท้ทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกงวดได้ครับ มีสามงวด หกงวด แล้วก็สิบสองงวด อันนี้พี่ก็ดูกล้อง GoPro แปด ไว้นะครับ อยากได้มาก เจ้ามันติดหมวกกดน็อก นี่ก็อย่างที่ว่าครับ สามารถเลือกผ่อนได้ครับ มีสามงวด หกงวด เก้างวด แล้วก็สิบสองงวดครับ มีแล้วแต่เราจะเดาว่าจะเป็นยังไง นี่ผมก็โอนแล้วนะฮะโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รอดูผมรีวิวตอนที่ได้ของมานะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ